ากเสียฝากแม่ฝากทุกคนเลยครับ
โอ้โห วันนี้ทำสำเร็จแล้วนะ
ครับ
นี่นะ
หมดยกสี่รู้ไหมว่า
แชมป์ประเทศไทยร้อยสี่สิบปอนด์นะ
เป็นรอง เป็นรองสองสามหนึ่งเลยนะ
ครับ
อ่า เราเรามั่นใจว่าจะกลับมาได้ชนะได้ไหม
ตั้งใจครับ ตั้งใจว่าจะกลับมาได้ครับ
อ๋อกลับมาได้ยกสุดท้ายนะ
ก็ ครับ
ยกสุดท้ายนี่จังหวะที่เราเดินไปเดินไปเนี่ยเราพอจังหวะที่เราเตะเขาล้มลงไปเนี่ย เรามั่นใจเลยไหม
มั่นใจครับ
หลังจากเตะล้มลงไปเนี่ยแทบจะไม่ได้เข้าไปเลยใช่ไหมคือ
ครับ ครับ แล้วก็ดึงล้มอีก
เออสองชุด
ครับ
มั่นใจเลย
ครับ
โอ้โหเอาละวันนี้ทำได้สำเร็จแล้วนะ
ครับ
การชกไฟต์นี้เป็นไงว่าพอใจเกมการชกของตัวเองยังไงบ้าง
พอใจมากครับเพราะว่าตั้งใจมาเอาแชมป์เลยเพราะไฟต์นี้
พอใจ โอ้โห สภาพร่างกายห้ายกนี่เหลือเลยไหม
เหลือครับ
เหลือเหลือเลย
ครับ
โอ้โห นี่ฮะ
แสนหนึ่งครับ
แสนหนึ่งเมื่อทุกวันนี้ใครอาชีพ
เกียร์ครับ
โอ้โหเฮียจีอาชีพแสนหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าเฮียจีรับไปเท่าไหร่เนาะ
ครับ
โอ้โหไฟต์นี้ เอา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 มีอะไรฝากพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่จังหวัดไหนนะ
นาธิวาสครับ
นราธิวาสนะครับ ผมเด็กสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาทำสำเร็จแล้วนะครับ ผมมาได้แชมป์ที่เวทีมวยมาตรฐานนะครับกองทัพอากาศนะฮะอ่ะอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบเอ็ดครับ
โอ้โหอายุยังน้อยด้วยเอาฝากแฟนมวยติดตามหน่อยน้อง
ครับฝาก FC เด็ดเก้าเก้าครับ ติดตามค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้าครับ แล้วก็ขอบคุณครับ ขอบคุณเฮียตีครับ
เออ
แล้วก็สตาฟเทรนเนอร์ทุกคนครับ
เออ
แล้วก็ขอบคุณพี่ลำน้ำมูลนะครับ ว่าทำให้ผมมาอยู่ที่ค่ายทีเด็ดได้ได้ แล้วก็เฮียตี้ก็ให้โอกาสมาอยู่ที่นี่
โอ เออเออเออ
เตียเตียก็พามาฝากที่นี่ครับ
ครับผม
แล้วก็นี่เป็นแชมป์เส้นแรกครับ ขอบคุณผู้มีพระคุณทุกคนเลยครับ
เออมีมีบนอะไรไว้บ้างไหมที่ต้องไปแก้บนเนี่ยมีไหม
ไม่ไม่ได้บนครับ
โอ้ไม่ได้บนอะไรไป
ตั้งใจซ้อมอย่างเดียว
ตั้งใจซ้อมอย่างเดียว อันนี้คือสำคัญเลยนะสำคัญที่สุดในชีวิตเลยนะ
ครับ ครับ
ไฟต์นี้นี่ถือว่าเป็นไฟต์ที่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ อันนี้คือแชมป์เส้นแรกในชีวิต
ครับ
ของอนุรักษ์ทีเด็ด99 นะครับ ผมเอายินดีกับน้องนะฮะยินดีด้วยนะยินดีด้วย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะอนุรักษ์ฟอร์มดีแบบนี้ได้แชมป์แล้วเนี่ย อยากจะแก้มือล้างตาใครไหมที่เราเคยแพ้มา
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับแล้วแต่เขาจัดครับครับ
แล้วแต่โปรโมเตอร์นะน้ำหนักของเราเท่าไหร่อะน้องที่
สี่สิบสี่เนี่ยครับ ได้สองน้ำหนักเนี่ยครับ
อืมน้ำหนักนี้เลย
น้องรักพี่ถามนิดนึงแฟนๆทางบ้านคอมเมนต์มาบอกว่าสามยกโดนเตะกระเด้งไปกระเด้งมายกห้าไม่ล้มดอกเดียว
ครับ
ชนะ เรามีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ไม่ครับ เพราะผมว่าผมเดินทุกยกเลยครับ สู้เต็มที่ทุกยกครับ ครับ
ตอนประกาศคะแนนก็ชนะแบบเอกสารเลยนะสามเสียง
ครับ
เราคิดไหมว่าเราจะกลับมาพลิกพลิกกลับมาได้
คิดครับ คิดว่าจะกลับมาได้ครับก็
มั่นใจยกไหนครับว่าเราน่าจะเป็นฝ่ายรับการชูมือ
ยกสี่ยกห้าเขามั่นใจแล้วครับเพราะเดินเต็มที่ครับ
ช่วง ช่วงหมดยกสามเนี่ย เราตกเป็นรองเนี่ยเรารู้ไหม
น่าจะรู้รู้อยู่ครับ
แล้วพี่มนต์ใต้เขาสอนเราว่าไงตอนนั้น
บอกว่าให้เดินไปเรื่อยบังเก็บแข้งอะไรครับ
อืมแล้วเรามามั่นใจในช่วงยกไหนเนาะ
ครับ ยกห้านี่มั่นใจแล้วครับมั่นใจแล้วครับ
มัน มั่นใจลูกเตะล้มเลยนะ
ครับ
ตอนตอนยังไม่ได้ลูกล้มเนี่ยมั่นใจไหมตอนนั้น
ก็มั่นใจครับว่าจะทำได้อีกเหมือนกันแล้วก็มั่นใจว่าทำให้ครบห้ายกครับทำเดินเต็มที่ครับ
อืมวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้ว
ครับพี่
อยากฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเชียร์เราหน่อยเนาะ
ครับฝากขอบคุณครับ FC ครับทีเด็ดเก้าแล้วก็ FC ทางบ้านครับ จังหวัดนราธิวาสครับ ครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ก็ยินดีด้วยครับผมน้องครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ
อ่ะอย่างอย่างผู้ชกเขาต้องการอยากขอแก้มือสักเราอีกสักรอบเพราะเราก็เขาคาคาใจมากเลยตอนนี้
ได้ครับ
น้ำหนักเดิมอะเนาะก็ยินดีให้แก้มือนะ
ครับ
อ่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะน้องชายก็นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังเกม